ต่อเนื่องไปดูกรณีของ Minor International หรือว่า MINT ล่าสุดนี่ดูเหมือนจะมี sentiment ช่วงสั้นเข้ามากระทบกระเทือนนะฮะ ซึ่ง Minor เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ประกอบการที่ฟื้น
อือฮึ
จากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ได้เร็วกว่าใครนะ
อาๆใช่
ในบรรดาธุรกิจเดียวกัน
อือฮึครับ
นะเนื่องจากเขามีการกระจายการลงทุนเนี่ยไปยังหลายภูมิภาคทั่วโลก แล้วก็กลับมามีการเติบโตผลประกอบการได้ก่อนใคร แต่ดูเหมือนช่วงสั้นนี้เองอาจจะมีแรงสะเทือนที่เกิดขึ้นจากความผิดหวัง
อือฮึครับ
นะฮะ พอมีเรื่องของ Paris Games นะฮะ คือ Olympic สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
ครับ
Minor ก็ถูกคาดหวังว่าจะมีผลประกอบการที่เติบโตโดดเด่น
อือฮึ
นะฮะ เนื่องด้วยฐานประกอบกิจการในภูมิภาคยุโรปโดยเฉพาะที่ประเทศฝรั่งเศส
ครับ
น่าจะได้รับอานิสงส์มาจาก หนึ่ง ดีมานด์ห้องพักที่สูงขึ้น
อืม
สอง
ครับ
ราคาค่างวด
อือฮึ
ของการเช่าห้องต่อคืนเนี่ย
อือฮึ
มันน่าจะสูงขึ้นด้วยเช่นกัน
อาใช่
แต่ข้อเท็จจริงปรากฏ
นะฮะก็ปรากฏว่าที่ผ่านมาครับก็ถือว่าในแง่ของการเข้าจองหรือยอดห้องพักที่ผ่านมาถือว่าไม่ได้เป็นไปตามความคาดหมายมากนักเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างกรณีของยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วก็มาถึงปารีสเกมตรงนี้นะฮะจำนวนผู้เข้าพักเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามคาดมากนักนะฮะก็ถือว่าไม่ได้เต็มที่ตามที่คาดหวังไว้นะฮะก็เลยจากตรงนี้แหละฮะก็เลยเป็นแรงกดดันทำให้ตัวของราคาหุ้นของไมเนอร์ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงจากประเด็นตรงนี้คือคาดหวังไว้เยอะไงแต่ผลที่ออกมาแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามคาดมากนักก็เลยทำให้ถูกขายออกมานั่นเองนะครับ
อืม อืม อย่างไรก็ตามฝ้าคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหรือ ซี เอฟ โอ ของ MINT เนี่ยก็ระบุว่ายอดจองห้องพักล่วงหน้าในยุโรปยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับในช่วงไตรมาสสาม ซึ่งรายได้ของโรงแรมจากยุโรปนั้นก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราสองหลัก ในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม โดยประเทศในยุโรปนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนใต้หรือตอนเหนือเช่นสเปน อิตาลี เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ และเบลเยียม ก็รายงานผลการดำเนินงานที่มีการเติบโตดีขึ้นนะฮะทั้งในแง่ของอัตราการเข้าพักแล้วก็ราคาห้องพักด้วย นอกจากนี้เนี่ย MINT จะได้รับประโยชน์จากการจัดงานสำคัญต่างๆทั่วทั้งยุโรปนะแม้มีการคาดการณ์เกี่ยวกับผลกระทบจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่ปารีสซึ่ง MINT เนี่ยมีโรงแรมอยู่สามแห่งภายใต้การบริหารจัดการนะฮะในบริเวณพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับมหกรรมกีฬาดังกล่าวนะฮะแต่ก็ถือว่ายังมีรายได้นะฮะค่าห้องพักและค่าจัดงานอื่นๆเนี่ยเพิ่มมาจากโรงแรมอีกสองร้อยแปดสิบสี่แห่งทั่วทั้งยุโรป
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าตัวสัดส่วนนิดเดียวฮะแค่สามแห่งนะฮะจากสองร้อย แปดสิบ กว่านะครับแล้วก็มีการยกตัวอย่างนะครับโรงแรมของ MINT นะครับในเมืองหลักและเมืองรองในเยอรมนีนะครับก็มีการรายงานการเติบโตของรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักต่อคืนเนี่ยนะครับก็อย่างเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ได้รับประโยชน์นะฮะจากการแข่งขันชิงเอ่อการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปนะครับหรือว่าตัวของ ยูยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับในช่วงที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ก็เรียกว่า รายได้เนี่ยแม้แต่ปารีสอาจจะน้อยลงฮะแต่ที่เยอรมันก็ถือว่าพอได้อยู่นั่นเองนะครับขณะเดียวกันในมุมของนักวิเคราะห์นะครับอย่างคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็บอกว่ากรณีของราคาหุ้น MINT ที่ปรับตัวลงมานะครับก็เป็นผลมาจากตัวของ อารมณ์ของตลาดหรือว่า sentiment ของตลาดในเชิง ในเชิงระยะสั้นๆนะครับในแง่ของปัจจัยเชิงลบมาจากเรื่องของความต้องการการจองโรงแรมในยุโรปในช่วงปารีสเกมเนี่ยออกมาอาจจะไม่ดีมากนักนะครับแต่เชื่อว่าเป็นเพียงระยะสั้นนะครับดังนั้นจึงมองเป็นโอกาสในแง่ของการเข้าซื้อหุ้นของ MINT นะครับกำหนดราคาเป้าหมายไว้ที่ สี่สิบสอง บาทนะครับแม้ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบัน ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ถือว่ามีอัพไซด์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
บริษัทหลักทรัพย์ <coughs> ดาโอ ประเทศไทย
ครับนะฮะ
มีมุมมองไงฮะ
ก็มีมุมมองว่าแนะนำเป็นซื้อเลยนะครับสำหรับหุ้น MINT นะครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับนอกจากนี้มีการประมาณการกำไรสุทธิในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะของ MINT ไว้ที่ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับจากการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรมในทุกประเทศนะครับโดยเฉพาะที่ไทยและยุโรปนะครับขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็ระบุคำแนะนำเป็นซื้อนะครับสำหรับหุ้น MINT นะครับให้ราคาเป้าหมาย สี่สิบสอง บาทนะฮะโดยคาดว่า MINT เองจะมีการรายงานกำไรหลักนะฮะแข็งแกร่งในช่วงของไตรมาสสองอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทซึ่งเป็นกำไรรายไตรมาสที่ดีที่สุดจากโรงแรมในยุโรปและประเทศไทยนั่นเองนะครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนี่ก็ทำตัวเลขราคาเป้าหมายนะครับออกมาเท่ากับในส่วนของกรุงศรีคือ
ครับ
สี่สิบสอง บาทต่อหุ้น
ครับ
คาดการตัวเลขกำไรสุทธิในงวดไตรมาสสอง
อืม
จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท
อืม
นะซึ่งก็จะถือว่าเป็นกำไรรายไตรมาสที่ดีที่สุด
ครับ
จากโรงแรมในยุโรปและประเทศไทย อ่ะโอเคอีกไม่กี่วันนี้คงจะมีการรายงานผลประกอบการออกมาแล้วถูกต้องไหมฮะ
อ่าใช่ครับคงไม่นานนะครับเดี๋ยวจะออกมาก็คงจะได้เห็นตัวเลขกันอย่างชัดเจนนะครับว่าจะเขาเรียกว่าคลี่คลายสถานการณ์เรื่องของแรงกดดันได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
อืม